กุ้งจะเริ่มสับ ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ถือใจแสวงหน่อยเป็นบรรณา ถือใจน้องกุ้ง ผู้มีแต่ให้ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ของเขาดีจริงๆหมุนออกจากต้องนะครับ ไปได้ดีทิศทางงาม คอจูคอสู้ ดึงตัวด้านซ้ายในจังหวะสุดท้าย โยกกลับขึ้นด้านขวา แต่งตัวเร็วทำงานต่อเนื่องอนุญาตจะได้เด้อ ขึ้นสูงสูงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ต่างที่เหมือนเกไก่สังลุย ที่ว่าก่อนเป็นผู้สั่งสรรค์เกไก่สังลุยเป็นผู้ทรงเขาประกวด ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ให้มันถือใจลูกหลานทาง คำเขื่อนแก้ว กู เสียหายย้อนพายุลูกเดียว ไปที่เพื่อนจงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกไป ไป ดันไป
ที่นี่เลย สุดยอดในการเดินทาง
ศ.ราชวงศ์ ขออนุญาตด้วยท่านเด้อ ทุกจุดทุกมองเสร็จสับเรียบร้อย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย คุณทำได้ เฮ เฮเข้าหัวเมืองไปไม่จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกไปดันไป โอ้ยหุ่นเกี่ยวยอดสองสามรอบ ดันไปลูกดันไป ไป ไปได้ไปได้ ได้มาเลยสมัยเบิ่งกันไปตัวเลขสูง45 75ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตขึ้นสูงสูง
เทพสมพร
ลงซาซาตกใกล้ๆดีหลาย ขอยิ้มเงิน เทพสมพรบวกเทพเจริญทรัพย์ จงโชคดี
3 2 1 ไป
โอ้ยมาไปทางคุณเนาะแม่เอ้ย มันคือบอกไปทางพี่มันคือไปทางคุณ ครับของบ่มีเข้านะครับ กำหนดบ่ได้บังคับบ่ได้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ทางแม่ต้อยเรียบร้อยไป
วังสันติสุข
กับขออนุญาตจะได้เด้อ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ขอยิ้มเงิน วังสันติสุข จง โชคดี
3 2 1 ไป ดันไปดันไปดันไป
บ่ไรย้อนที่ไรไผ่ ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย คุณทำได้ เฮ เฮเข้าหัวเมืองขอจะท่านจงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกไปดันไป โอ้ยผลเกี่ยวยอด2-3 รอบ ดันไปอีกลูกดันไป ไปได้ไปได้ ได้มากหน่อยสมัยเบิ่งกันไปตัวเลขสูง เบิ่งกันไปเรื่อยๆ โยกหาบังอยู่บังนอน สมกับคำว่าปีศาจหางมหาชนะชัยผลรวย โปรดติดตาม
หัวนะครับแล้วก็ตีหกกว้างอยู่ครับ เบิ่งว่าเราเห็นที่เย็นดีขึ้นซ้ำใดครับ
ลงบกไก่นะครับลงบกไก่จากพี่จากน้องท่าน
2 นาทีผ่านคะแนน